ครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องไพศาลพารวย Channel จะพาท่านผู้ชม ชมห้องพระที่ เอาไว้สวดมนต์ทุกวัน ตอนนี้ก็จะพาท่านผู้ชม ดูพระแนะนำพระดู นี่ก็จะพาท่านผู้ชมดูพระครับ พระแก้วมรกต ก็เป็น เอาทำเป็นพระประธานครับ ไปก็จะมีพระพิฆเนศ แล้วก็หลวงปู่สวง จำวันเกิด ปก วันเสาร์จำวันเกิดวันเสาร์และพระสังกัจจาย รูปภาพหลวงพ่อเสือดำรูปภาพหลวงปู่แหวน ปู่หลวงภูมิพลอดุลยเดช นี่ก็ จะเป็นห้องที่ สวดมนต์ทุกคืนครับ ก็จะเป็นพระ บูชา เครื่องมีครุฑ พระสมเด็จ มีสมเด็จหลวงปู่หลวงพ่อวันวัดทองพูน มีสมเด็จหลวงปู่แพรวัดพิกุลทอง นี่แต่พระบูชามาจากวัด77 จังหวัดก็ได้ไปเข้า เช่าบูชาจากวัด ไม่มีว่าจะเอาจากแผงพระตลาดนัดไม่มี บูชามาจากวัดโดยตรงครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นหลวงพ่อมุมหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอะ นี่ที่ผมรอดตายมาก็เพราะหลวงพ่อมุม ยางระเบิดครับ มิซูสตาด้า L200 ทุกทีวีมาเต็มยางระเบิดชนต้นไม้ไป50 กว่าต้นต้นไม้ ขนาดเท่าแขน ไม่เป็นไร ลากไปประมาณกิโลหนึ่ง กระจกแตก หน้าพังหมด ก็ได้พระบารมีของหลวงพ่อมุม ทั้ง ผมและลูกน้องก็ไม่เป็นไร กระจกแตกเต็มหัว รถทับ ขึ้นไม่มีบาดแผลสัก ไม่มีบาดแผลเลยครับเป็นพระบารมีหลวงพ่อมุม ปราสาทเยอะของแท้มาจากวัดปราสาทเยอะ รับจากมือหลวงพ่อครับไม่มีว่าของปลอมของเลียนแบบ ทุกวันของเลียนแบบเยอะแยะนี้ตั้งแต่ พ่อพาไป หลวงพ่อให้ ใส่จนสึกไม่ได้ ใส่กรอบไว้แต่ก่อนก็ใส่สร้อยแล้วก็ใส่ไปเลยครับ อยู่ในห้องไม่มีพระ แผงตลาดนัดไม่มีครับบูชาจากวัดโดยตรง รถไปส่งงานที่ไหนก็แวะบูชา จะมีหลวงปู่แช่ม วัดฉลอง ภูเก็ตนี่ก็บูชาจากวัด ไม่มีพระตลาดนัดครับอยู่ในนี้ ก็พาผู้ชมดู ก็จะ ไหว้พระแล้วก็สวดมนต์ทุกวันวันละ2 ชั่วโมงวันละชั่วโมงครึ่ง นี่หลวงปู่สุข ปากคลองมะขามเฒ่า2466นี่ของพ่อ ถ้าเข้าเซียนก็ของปลอมเซียนไม่มีของแท้ อยู่กับเซียนถึงจะของแท้อยู่กับคนธรรมดามีแต่ของปลอมหมด ไม่มี บูชาตามแผงครับนี่รับจากวัดโดยตรงจากหลวงพ่อโดยตรง พระ เจ้าวาดพระลูกวัด ที่อยู่กับวัด ไม่มีว่าเช่าแผงตลาดนัดไม่เคยบูชาเช่ามาครับ สุดท้ายนี้ ก็ขอพระบารมี คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสากลโลกพระสถานที่ราชเจ้า องค์พระมหากษัตริย์องค์ ปู่ปิยมหาราช องค์ภูมิพลอดุลยเดช และพระบารมี ทุกพระองค์เจ้า ตากสินมหาราชเสด็จเตี่ยของหลวงชุมพร ศิษย์ทั้งหลายที่อยู่ในห้องนี้ห้องพระศักดิ์สิทธิ์นี้ บันดาลให้ท่านผู้ชม จงมีความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชคมีชัยเฮงเฮงรวยรวย เจอกันใหม่โอกาสหน้าจะให้ดูพระชัดๆกว่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ